ผ่านมาอีกปีแล้ววันเกิดฉันที่ไม่มีเธอ ออกไปเจอใครก็เหมือนเดิม ไม่มีใครที่เป็นเหมือนเธอ กลับมาที่ห้องนอนกับเค้ก1 ปอนด์จุดเทียนอธิษฐานเหมือนที่เธอเคยบอก ฉันในตอนนั้นมีเพียงพรข้อเดียวที่ฉันอยากจะขอและเป็นเพียงข้อเดียวที่ฉันยังเฝ้ารอให้เธออยู่ด้วยกันอยากให้เธออยู่ด้วยกันเหมือนเคย วันเกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมาได้ไหม ให้เธอกอดฉันเอาไว้ อีกครั้ง เหมือนวันนั้นที่เราเคยรักกัน Happy birthday to me ฉันยังรอเธอตรงนี้ เสมอถึงแม้รู้ดีว่าเธอคงไม่กลับมา นึกถึงปีนั้นที่อยู่ด้วยกันเปิดกล่องของขวัญที่เธอให้ฉันพูดถึงเรื่องความฝันที่อยากทำด้วยกัน ก็ไม่รู้ความฝันของเธอเหมือนเดิมไหมฉันวิ่งไล่ตามมันทุกวันอย่างตั้งใจหากว่าสักวันหนึ่งที่ฉันทำได้เธอจะกลับมาไหม มีเพียงพรข้อเดียวที่ฉันอยากจะขอและเป็นเพียงข้อเดียวที่ฉันยังเฝ้ารออยากให้เธออยู่ด้วยกันอยากให้เธออยู่ด้วยกันเหมือนเคยวันเกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมาได้ไหม ให้เธอกอดฉันเอาไว้ อีกครั้ง เหมือนวันนั้นที่เราเคยรักกัน Happy birthday to me ฉันยังรอเธอตรงนี้ เสมอถึงแม้รู้ดีว่าเธอคงจะฉันอธิษฐานด้วยหัวใจ เราจะได้พบกันไหมเพียงคำขอเดียวในวันเกิดฉันจะเป็นจริงได้ไหม มีเพียงพรข้อเดียวที่ฉันอยากจะขอและเป็นเพียงข้อเดียวที่ฉันยังเฝ้าอยากให้เธออยู่ด้วยกันอยากให้เธออยู่ด้วยกันเหมือนเคยวันเกิดฉันปีนี้ขอเธอกลับมาได้ไหม เธอกอดฉันเอาไว้ อีกครั้ง เหมือนวันนั้นที่เราเคยรักกัน Happy birthday to me ฉันยังรอเธอตรงนี้ เสมอถึงแม้รู้ดีว่าเธอคงถ้าฉันอธิษฐานด้วยหัวใจ เราจะได้พบกันไหมเพียงคำขอเดียวในวันเกิดฉันจะเป็นจริงได้ไหม
สวัสดีครับผมแนะนำการเล่นเพลง สำหรับเพลงนี้นะครับผมจะเล่นอยู่ในกลุ่มของคอร์ด A นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นคอร์ดง่ายนะครับ จะมาเล่นคอร์ด G นะครับแต่ว่าอยู่ในคีย์ A เหมือนเดิมนะครับ ใช้คาโป้ทาบที่ช่อง 2 เราจะได้เสียงตรงตามคีย์ต้นฉบับนะครับผม เริ่มแรกนะครับคอร์ด intro นะครับจะมีทั้งหมดคอร์ด G นะครับผม ตีคอร์ดเป็นจังหวะเต็มห้องหมดเลยนะครับผม ลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง แล้วก็ C กับ D เนี่ยสุดท้ายจะเป็นจังหวะครึ่งห้องนะครับผม ครับสำหรับคอร์ด D ทับ F sharp นะครับผมจับแบบง่ายๆนะครับก็ใช้นิ้วชี้กดลงที่เส้นที่ 6 ช่องที่ 2 นะครับ แล้วก็ใช้นิ้วกลางกดลงที่เส้นที่ 3 นะครับช่องที่ 2 นะครับผม จับแบบง่ายๆนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ครับสำหรับเริ่มต้นเริ่มร้องขึ้นตีคอร์ดเป็นจังหวะเต็มห้องนะครับผม
วนมาอีกปีแล้ววันเกิดฉันที่ไม่มีเธอ
ตรงนี้นะครับจะเป็นจังหวะเต็มห้องนะครับผมจังหวะลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
ออกไปเจอใครก็เหมือนเดิม
จะเป็นจังหวะเต็มห้องหมดเลยนะครับผม
ใครที่เป็นเหมือนเธอ กลับมาที่ห้องนอนกับเค้ ก1 ปอนด์เทียนอธิษฐานเหมือนที่เธอเคยบอก ฉันในตอนนั้น
ส่วนมากตรงนี้ถึงตรงนี้จะเป็นจังหวะเต็มห้องนะครับผม
มีเพียงพรข้อเดียวที่ฉันอยากจะขอและเป็นเพียงข้อเดียว
ตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะ เต็มห้องเหมือนกันจะเป็นจังหวะลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลง
ให้เธออยู่ด้วยกันอยากให้เธออยู่ด้วยกันเหมือนเคย วันเกิดฉันปีนี้ขอเธอ กลับมาได้ไหม เธอ
ตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะเต็มห้องนะครับผมเกิดฉันปีลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลง
ครั้ง วันนั้นที่เราเคยรักกัน
ตรงนี้จะเป็นจังหวะครึ่งห้องนะครับผม
เหมือนวันนั้นที่เรา รักกัน
ตรงนี้จะเป็นจังหวะลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงนะครับผม
เหมือนวันนั้นที่เราเคยรักกัน Happy birthday to me
ตรง Happy Birthday to me ก็จะเป็นจังหวะเต็มห้องนะครับผมลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงนะครับผม
อยู่ตรงนี้เสมอ ถึงแม้รู้ดีว่าเธอคงไม่กลับมา ถึงแม้รู้ดีว่าเธอคงไม่กลับมา
ตรงนี้ก็จะเป็นจังหวะครึ่งห้องนะครับผม ก็ จำง่ายๆนะครับมีแค่2จังหวะเล่นง่ายๆก็คือ เต็มห้องกับครึ่งห้องนะครับผม ก็ยังไงลองฝึกเล่นตามที่คลิปเบื้องต้นได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ผิดถูกขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมเล่นดนตรีก็ ไม่จำเป็นต้องให้ถูก 100% นะครับผม ขอให้มีกลิ่นไอของเพลงนะครับร้องสามารถเป็นเพลงได้ก็พอแล้วนะครับสำหรับมือใหม่นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำคร่าวๆแต่เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ